ก็ save เงินให้เราอีก โดยที่เราไม่ต้องขอเจ๊บอกเองหมดเลยรู้ไหม
ถึงว่าทำไมดูดูรีวิวได้ชื่อแมรี่แมรี่คุณแมรี่อย่างนั้นคุณแมรี่อย่างนี้
เออ แล้วตอนแรกฉันก็ไม่รู้ว่าเจ้คือแมรี่เนาะก็เลยฉันก็ฉันก็เห็นเจ้ยุ่งว่ามีคนต่อคิวสักพักหนึ่งแมรี่ก็บอกว่าอุ๊ยห้องมันว่างนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันให้นี่เลยฉันก็จะไม่ชาร์จเพิ่มด้วยนู่นนี่นั่นฉันก็บอกว่า
เออ อืม
excuse me can I have your name เธอบอกว่า I am Mary oh Mary ฉันก็บอกนะว่า you รู้ไหมว่าฉันตัดสินใจเลือกโรงแรมนี้เพื่อ you เลยนะนางบอกอ๋อจริงเหรอ thank you มากเลยฉันบอกว่า เธอรู้ไหมใน booking ดอท คอม เนี่ยพูดถึงเธอทุกคอมเมนต์เลย นางบอกว่า อืมฉันอะเป็นคนที่นี่แล้วฉันอะคือนางเป็นคนเยรูซาเล็ม เป็นยิวเยรูซาเล็มเป็นคนแบบ
อ่า อืม
local people นางก็บอกว่า
อืม
นางอะ happy กับงานของนางแล้วนางอะก็ชอบ บอกเออแล้วนางก็บอกว่า เออฉันเห็นแหละฉันเห็นฉันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำจะดูมีความสุขแม้ว่าเธอดูจะเหนื่อยแกดูเหนื่อยนะ
อืมอืม
ดูแบบเหมือนเป็น reception คนเดียว แล้วก็
อืม
นางก็บอกว่าเออ เออแต่นางอะก็คืออยากให้คนแบบ happy กับโรงแรมที่ได้พักอะไรเงี้ย
อืม
โรงแรมเป็นโรงแรมแบบตึกใหญ่ๆ เออ มีห้องน่าจะสองร้อยห้องกว่ามั้ง
อุ้ยแต่ใหญ่มากเลยนะถ้าสองร้อยห้องเนี่ยแล้วห้องข้างในเป็นไงใหญ่ไหม
เออแล้วก็แบบ ใช่ เหมือน เธอเคยดูหนังผีฝรั่งไหม ที่ว่ามีเด็กปั่นจักรยานตาม
ขอ
ที่เป็นแบบว่าสวยๆเป็นโรงแรมสวยๆพื้นสวยๆ โบราณโบราณคลาสสิกคลาสสิกแล้วก็
อ่าพื้น พื้นลายลายเออพื้นลายลาย
ได้แล้วก็แล้วก็มีเด่นเด็กปั่นจักรยานเด็กผีปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานมาเธอเคยดูไหม
เออ
โรงแรมเป็นแบบนั้น <laughs> โรงแรมคือถ่ายหนังผีได้เลย แม้กระทั่งแบบมันโรงแรมเก่าโรงแรมเก่าแต่โรงแรมมีทุกอย่าง
อืม
โรงแรมห้องไม่ใหญ่แต่โรงแรมมีทุกอย่าง
อืม
อาหาร breakfast ดี แต่ที่ดีก็คือ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่มันจะไม่แบบ impress เลยถ้าพนักงานเขาไม่ดีแต่นี่พนักงานเขาดี
อืม
อืมและเพิ่งมารู้ตอนเช็คเอาท์ว่า ตอนเนี้ย เขามี แม่บ้านอะแค่ห้าคน ทั้งโรงแรมเพราะเป็นช่วงเป็นช่วงเบรกอะไรสักอย่างนี้แหละเป็นช่วงที่แบบว่า
สองร้อยห้องกับพนักงานห้า
คนลางาน
พนักงานแม่บ้านห้าคนนี้มันน้อยมากๆเลยนะ
ห้าคน ใช่แล้วก็แล้วก็แมรี่แทบจะรู้สึกว่าแมรี่อะคือพนักงาน reception คนเดียว ที่มีอยู่ตอนนี้ แต่เป็นคนเดียวที่แบบ
อ๋อ
โอ๊ยฉันพูดแล้วฉันจะร้องไห้เป็นคนเดียวที่แบบ ต่อเขาจะเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยเขาก็คือ เขาทำงานของเขาได้ดีอะ
อืม
คือเราไม่ได้คาดหวังว่า เอ่อประเทศอิสราเอลจะ welcome เหมือนไทยแหละ
อืม อืมอืมอืม
นึกออกไหม แต่กลายเป็นว่า เฮ้ย มันโอเคอะแล้วโรงแรมโรงแรมนะ เอ่อระหว่างรอเนี่ยเขาจะมีแบบว่า coffee break ให้อ่ะ
อืม
ซึ่งแบบอยู่บริการตัวเองได้มีน้ำให้กิน
อืม
คือ คืนละคืนละสองสองพันกว่าบาท แล้วก็ breakfast ก็ดีเลย breakfast ถือว่าดีเลยมีแบบ
อืม
อิ่มอะ breakfast แบบดีกว่ายุโรปบางประเทศอะ
อืมอืม
เออยุโรปบางประเทศจะมีแค่แบบว่าเบเกอรี่หนึ่งอันเป็นครัวซองหนึ่งอันแล้วก็ coffee ใช่ไหมแต่นี่คือแบบ
เออเออเออ
มีชามีกาแฟ มีนมมีคอนเฟกมีแบบเหมือนเหมือนมันอยู่ประเทศไทยเลยเธอ
อืม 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 อืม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 
เออแล้วก็แบบขนาดแบบ แม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าชโลมชโลมคือแบบ เฮ้ย ดี
อืม
โอ้ฉัน ฉันไม่ได้อวดคือฉันฉันชอบฉันชอบเวลาที่แบบไปไหนแล้วฉันได้รับการบริการเพราะว่าตอนที่เราทำงานเราก็บริการ
อืม
นึกออกไหมแล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้บริการด้วยด้วยแบบถ้าคุณคุณไม่ได้รักงานของคุณอะมันจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเออเขารักงานของเขา
อืม เราสัมผัสได้ว่าเฮ้ยงานบริการ
ก็ ใช
อืม่
ใช่แล้วก็เป็นโรงแรมที่แบบเออสองร้อยห้องแบบทำกันห้าคนคือแบบ <laughs> แต่อเล็กก็คือแบบชอบเออแบบ
อืม อืม
เออแล้วก็แบบรู้สึกว่า เออเราโชคดีอาจจะเป็นเพราะเราแบบเช็คเวลาเราเราจะเช็คไงอืม
อืมอืมเช็ครีวิวเนาะ
ก็โชคดีที่อีโรงแรมที่เราเล็งไว้ตอนแรกมันเต็มแล้วมาเจอนี่ก็ได้เจอแมรี่
เออ แต่ อืม อืมได้เจอแมรี่
โอ้ happy มากเจแมรี่ฉันขอให้ยกเป็น
ได้เจอแมรี่
the best
จริงๆจริงๆเวลาเวลาเวลาคนเจ๊ก็เป็นนะเวลาที่ว่าจะจองโรงแรมก็ก็ดูรีวิว ดูรีวิวเพราะว่าบางโรงแรมอะเราก็รู้จักอยู่แล้ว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 ก็รู้แหละว่ามันว่ามันมีมานานแล้วก็รู้แหละว่ามันว่ามันเก่าแต่ว่าถ้ารีวิวมันยังโอเคอะ
อืม อืม
แต่ว่าต้องดูเกินสิบห้ารีวิวนะ
ใช่แต่เนี้ยรีวิวเยอะมาก
มันต้องดูเกินสิบห้ารีวิวมันถึงจะมั่นใจไม่ใช่แค่สองสามรีวิวนะ
คือคือโรงแรม เอ้ย ถ้าเข้าไปดูอะถ้าเข้าไปดูอ่าเยรูซาเลมโกอะ ก็จะเห็นเป็นในทิศทางเดียวกันเลยคือทุกคนแบบคือเอาจริงๆว่าห้องอะ เออมันก็มันก็จะมีบางจุดที่แบบว่าเหมือนก๊อกไอ้จุกจุกอ่างน้ำอะมันมีเป็นเป็นบาด
อืม
bathtub ด้วยนะ
อืม
เออมันพังแต่คือด้วยความที่แบบว่าพนักงานมันน่ารักมากอะเราก็มองข้ามอะ
อืม เขาก็มองข้ามไปเออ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 
เออแบบ เออแล้วก็มีแบบว่ามี welcome set ที่เป็นแบบ อ่าเดทไอ อินทผลัม
อืม
อินทผลัมลูกเกดอะไรผลไม้แห้งอะ
อืมอืมอืม
ให้ในห้องด้วยคือโรงแรมมัน มันหรูหราเหมือนนึกออกถ้านึกภาพไม่ออกไททานิก เหมือนเหมือนเข้ามาโรงแรมแล้วเข้าไปในไททานิกอะ
ฉันนึกออกไปแบบคลาสสิกแบบโบราณแบบโบราณเลยนะ
มันมันเป็นคลาสสิกโบราณใช
เออเอ่อเออเออเออไททานิกเออเออเออ
ซึ่งถ้าให้นอนคนเดียวก็อาจจะไม่กล้านอนเพราะมันดูมันดูคลาสสิกไป
เฮ้ยถ้าเกิดไปไปถ้าไปเขาวหน้าไปอีกก็แกล้งถ่ายรูปมาได้ป่ะเขาให้ถ่ายป่ะลองคุยถึง แบบคุณแบบโรงแรมเนี้ยคุณที่แบบเกี่ยวกับ โรงแรมนี้โดยตรงอะ เพราะว่าดูท่าทางแล้วมันน่าจะมีอะไรที่แบบน่าสนใจเยอะ
ไม่มันแต่มันไม่มีผี แต่มันแค่
มันทำให้คนคิดได้ไงถ้ามันน่ากลัว
มีรูป เฮ้ยเอาจริง
เธอเล่ามานี่ฉันเป็นคนที่กลัวผีแต่ไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอแต่เป็นคนที่กลัวผีเธอเล่ามานี่ขนหัวทั้งหลังนี่
เจ๊ เจ๊เอาจริงๆเยรูซาเล็มอะถ้าเกิด อะหรือว่าเราไม่มีไม่มีเซนส์มั้ง
อืม
จริงสถานที่ท่องเที่ยวของเยรูซาเล็มมันก็ที่ฝังศพทั้งนั้นแหละ
โอ้แต่ว่าเราเป็นคนไม่มีเซนส์ก็เลยไม่เคยสัมผัสแต่ก็ไม่อยากมีเซนส์อะเจ๊ไม่อยากมี
เดินเดินไปเนี่ย ใช่ ก็ ก็เพิ่งไปเพิ่งไปหลุมฝังศพของพระแม่มารีมา
อืมอืม
เป็นเป็นเอ่อที่ฝังศพของแม่มารีก็หุยดูขลังเหมือนในหนัง
อืม
เหมือนในหนังทุกคือเยรูซาเล็มมันเหมือนกับเราเข้าไปในหนังศาสนา
อืม
ทุกที่ที่เราไปอะคือแบบ เก่า เก่าแล้วก็แบบเก่าอะเออเก่าสวย
อืม
ถ้าเกิดไม่มีสงครามก็อยากให้มา
อืม
อืมแล้วก็อีกอีกที่หนึ่ง
มันจะมีโอเคโอเค
มันจะมีอีกที่หนึ่งที่ที่แนะนำสมมติถ้าใครได้มาเยรูซาเล็มเนาะมันจะมีโรงแรมหนึ่งที่ชื่อนอร์ทเทอร์ดัม
อืม
โรงแรมนอร์ทเทอร์ดัมเนี่ยเคยเป็นโรงพยาบาลของเอ่อโคโลนีฝรั่งเศสมาก่อน
อ่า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 อืม
เขาจะเขียนเลยเป็น French Hospital ซึ่งตอนเนี้ยเขาทำเป็นโรงแรม เป็น Luxury Hotel
อืม อืม
และในโรงแรมอะมีพิพิธภัณฑ์เป็นส่วนหนึ่งของวาติกัน เหมือนพอเข้าเหมือนพอคุณเข้ามาเออเหมือนมันสวยมากเลยเหมือนพอคุณเข้ามาอ่าที่ล็อบบี้คุณจะเห็นแบบ
อืม ที่ วาติกันอืม อืม
เหมือนคุณเข้าโบสถ์เหมือนคุณเข้า museum อะไรสักอย่างอะ
อืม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 
พอเราขึ้นลิฟต์ใช่ไหม แต่ลิฟต์อะขัดใจลิฟต์ลิฟต์อะแคบ แล้วก็ไม่สวยเท่าโรงแรมที่เราพัก
อืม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 
เออแต่พอขึ้นขึ้นไปชั้นบนมันจะมีร้านอาหารฝรั่งเศส
อืมเข้าใจ อืม
ที่เป็นที่เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็น
อืม
ไปแบบ แล้วก็อ่าถ้าเกิดเราซื้ออาหารอะไรเงี้ยเขาจะให้บัตร สามารถแบบติดผ่านเข้าไปดูเอ่อวิววิวเข้าไปดูวิวข้างบนก็จะเห็นเมืองเก่าเห็นแบบ
อ๋ออ๋อวิวอืมอืมอืม
วิวสวยมากแล้วก็แบบ
อืม
อาคารนอร์เทอร์ดัมเนี่ย คือเดี๋ยวเดี๋ยวส่งรูปให้ดูเผื่อจะจะขึ้นในวิดีโอเนาะ
อ๋อได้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 
มันจะเป็น มันจะเป็นแบบว่า เออ เป็นรูปพระแม่มารีอ่ะ
อืมอืม
เป็นรูปปั้นอ่ะเออแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพระแม่มารีหรือเปล่าต้องไปอ่านประวัติ
อืม
อีกทีนึงแต่ว่าเพื่อนก็บอกว่าเป็นรูปบัตรเก่า
เออ อ่า โอเค
สวยมากอะ
โอเคจริงๆจริงๆมันก็สนุกนะจริงๆอะพี่รู้ว่าเปี่ยมอะแบบว่า เป็นคนที่เก็บเรื่องอะเก็บมาทุกอย่างโดยเฉพาะจริงๆอะเจนถามว่าเจนเป็นคนที่ชอบประวัติศาสตร์กับศาสนานะคือมีความรู้สึกเหมือนเราเราฟังนิทานน่ะนึกออกปะ แล้วแล้วตัวตัวเจนเจนเป็นคนที่ชอบ
อืมอืมอืม
อืมไม่ไม่รู้สิเจ้ชอบฟังอะเจ้ชอบพวกเนี้ยมัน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 เสริมจินตนาการด้วยแล้วก็แล้วเป็นคนชอบแบบจินตนาการกว้างไกล
อืม
<laughs> เยอะ แล้วทีนี้เออ มันน่าสนใจนะเราน่าจะหา หา หาเรื่องมาคุยอีกเกี่ยวกับเยรูซาเล็มความจริงแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะ
ใช่มันจะต้องมี ใช่ เป็นอะไรที่แบบ
คนฟังคนดูทั้งหลาย อย่าไปเอาอ้างอิงกับประวัติประวัติศาสตร์ในบทเรียนหรือนักวิชาการหรืออะไรนะเพราะว่าที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นเป็นประสบการณ์ส่วนตัวโดยที่ไม่ได้อ้างอิงจาก
อืม
จากข้อมูลใดๆ ถูกปะ
ใช่
อ่าถ้าเกิดบางคน
คือแบบว่าได้ได้ยินแบบถามจากคนท้องถิ่นมาแต่ถามว่า
ใช่
มันถูกต้องหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เพราะว่าเราถามคนแถวนั้น
อืม อืม เออเป็นประสบการณ์ที่เราเห็นกับตาฟังมากับหูแค่นั้น
เออ เราอ่านมาจากป้ายเราอ่านมาจากป้ายซึ่งแบบว่าถ้าเกิดว่า
เออมาใช่
เออในหนังสือที่คุณเรียนมาอาจจะแบบอันนี้ไม่รู้ไม่รู้จริง
เออคุณอย่าไปเทียบกันนะคุณต้องคุณพวกคุณต้องต้องฟังแบบว่า ฟังแบบสนุกสนุกนะคนเล่าเรื่องเหมือนเหมือนคนเล่าเรื่องอะเนาะ
ๆฉันเป็นนักท่องเที่ยวจ้ะฉันไม่ใช่
เออ ใช่ใช่
เออโบราณคดีฉันเป็นนักท่องเที่ยว
ใช่ เออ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 
อืม
โอเค ก็เยรูซาเล็มก็จบเพียงเท่านี้แต่ว่าเราก็จะพยายามจะหาเรื่องอื่น
อาจจะมีอี
เกี่ยวกับ
พี ต่อไปกับเยรูซาเล็มเพราะจริงๆเยรูซาเล็มมีอะไรให้เล่าเยอะมาก
เออเรรูม เออ มันมันเราจะรู้จริงๆอะก็คือสิ่งที่เจ้รู้มาก็คือจากรูปภาพในหนังสือ
อืม อืม
ก็เลยก็คือรูปภาพแรกที่เห็นและจำได้ก็คือกำแพงใช่ไหมคนไหว้
อืม
คนคารวะคนนั่นคือสิ่งที่เราเห็นมาจากรูป
แต่คือความแต่ความเป็นจริงคือมันบอสไทยมันมัน
<laughs> นี่ก็คือ ใช่
มันมันไม่ใช่ศาสนาคริสต์
มันเป็นไบแอดเล็กๆที่เราได้มาจากหนังสือ
เออเออเออ
เออ
ก็เพิ่งรู้เหมือนกันหลังจากไปเที่ยวก็คือเอ่อ Crying Wall ก็คือเป็นศาสนายิวส่วน Holy เอ่อเขาเรียกอะไร Holy Place ที่เป็นเอ่อทางเดินที่พระเยซูเคยเดินผ่านหรือว่า
อืมนี่สิ
เป็นเอ่อที่ที่จุติก็คือจะเป็นอีกที่หนึ่งแต่ก็อยู่
อืม
อยู่มันไม่ใช่เป็นที่เดียวกันแต่คือมันจะต้องเดินมันจะอยู่ในเมืองเก่าแหละแต่ก็คือเป็นอีกโซนหนึ่งอืม
อืม อ่า
แล้วค่อยเล่า
โอเค
อีพี แยก
ใช่โอเควันนี้ก็ดึกแล้วเปี่ยม
อืม
ไปนอนกันเถอะเจ๊ง่วงแล้วนี่เกือบนี้เราเรา
โอเค
เฮ้ยมันเท่าไหร่ล่ะ
ฉันจะเที่ยงคืนแล้ว
สิบ นาฬิกาเกือบแล้วว่าเกือบยี่สิบสามนาฬิกา
บ้านสั่นนะก็คือจะเที่ยงคืนแล้วแล้วฉันข่าวว่าจะสระผมไม่ได้สระผมอีก
โอเคเหมือนกันนี่เธอเธอเห็นหงอกใช่ไหมโอ้ยโอ้ยอย่ามาคุยเรื่องหงอกตอนนี้ฉันไม่ได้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 
ผมมันจ้ะ
โอเคเราไว้เจอกันอีพีหน้า
ไฮไลท์
ค่อยคุยกันอีก วันศุกร์หน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ